เฉลยโอเน็ตวิชาคณิตศาสตร์ EP สาม ค่ะต่อไปเรามาทำข้อสอบข้อที่สามกันนะคะ ข้อสอบข้อที่สามมีอยู่ว่า สองจุดสามห้าห้า หาร ศูนย์จุดห้า บวก สาม เศษสองส่วนห้า เท่ากับเท่าใดใช่ไหมคะ อันดับแรกเราจะทำในวงเล็บก่อนนะคะ การหารทศนิยมนะคะ เด็กๆสังเกตดูว่าอาจจะเป็นทศนิยมสามตำแหน่งกับหนึ่งตำแหน่งนะคะ การหารเราจะต้องทำตัวนี้คือตัวตั้งนะคะจำนวนที่สองคือตัวหาร เราจะต้องทำให้เป็นนะคะทำให้เป็นจำนวนเต็มนะคะ โดยการเลื่อนจุดนะคะ โดยการเลื่อนจุดได้เลย จากตัวนี้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ เราจะทำห้าให้เป็นจำนวนเต็มเลื่อนมาหนึ่งจุดนะคะ ถ้าเราเลื่อนทางตัวตั้งเราตัวหารนะคะ เราก็จะต้องเลื่อนทางตัวตั้งด้วยนะคะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ ยี่สิบสามจุดห้าห้า หารห้านะคะ แล้วมาดูตัวนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาทำตัวนี้ให้เป็นเศษเกินนะคะ ห้า สามสิบห้า บวกสอง เป็นสิบเจ็ด อ่า เศษสิบเจ็ด ส่วนห้า หรือ อ่า สิบเจ็ด หารห้า นั่นเองนะคะ ต่อไปเราก็เอามานำมาหารค่ะ หารสั้นหรือหารยาวก็ได้นะคะ อ่า คุณครูจะทำหารสั้นนะคะ จะได้รวดเร็ว สังเกตดูนะคะ มีจุด อ่า เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เราจะหารทีละตัวนะคะ ห้าหารสอง ไม่ได้เลื่อน ห้าหารยี่สิบสาม ห้าสี่ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ยี่สิบ เศษสาม เติม อย่าลืมเติมจุด อ่า ห้าหารสามสิบห้า ห้าเจ็ด สามสิบห้า ห้าหนึ่ง ห้า เราได้ตัวนี้แล้วใช่ไหมคะ เอามาบวกกันถูกต้องไหมเอ่ย มาบวกกัน อ่ะ มาดูตัวนี้ต่อ ตัวนี้เศษสิบเจ็ด อ่า ส่วนห้า หรือ สิบเจ็ด หารห้า นั่นเอง ใช้วิธีการหารสั้นนะคะ จะไวถ้าหารหลัก อ่า ตัวหารหลักเดียวนะคะ ห้า ห้า สาม สิบห้า ห้า สามสิบห้า เศษเท่าไหร่คะ เศษสอง ถูกต้องไหมคะ เศษสอง เติมศูนย์เข้าไป เราก็ต้องเติมจุดด้วยนะคะ ห้าก็หารยี่สิบ อันนี้เมื่อกี้เศษสองใช่ไหมคะ อ่า เราเติมจุด ใส่ศูนย์เข้าไป ห้าหารยี่สิบ ห้า สี่ ยี่สิบ เราก็ได้คำตอบของตัว อ่า ตัวบวกแล้วนะคะ เราก็นำ สี่จุดเจ็ดหนึ่ง บวก สามจุดสี่ อันนี้คือวิธีการคิดง่ายๆนะคะ เป็นวิธีคิดลัดนะคะ ซึ่งเรามีพื้นฐานอยู่แล้วในเรื่อง การหาร นะคะ เราบวกได้เลยค่ะ ทศนิยมสองตำแหน่งกับหนึ่งตำแหน่งจะให้บวกกันแล้วก็ ง่ายๆเลยนะคะ สามารถเติมศูนย์ให้เป็นสองหลักเหมือนกันนะคะ ศูนย์บวกหนึ่ง ได้หนึ่ง สี่บวกเจ็ดนะคะ ทศนิยมต้องตำแหน่งเดียวกันถึงจะบวกกันได้นะคะ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง สามบวกหนึ่งบวกสี่ในหลักหน่วยได้แปด คำตอบคือ แปดจุดหนึ่งหนึ่ง ค่ะ